มาแล้วจ้าซีนหวานๆเบลล่าวิลชวิณก็เปิดตัวไปเลยสิจ๊ะ หลังแฟนๆเรียกร้องหนักมากว่าอยากเห็นนางเอกสาวเบลล่าราณีลงภาพคู่กับหวานใจที่เพิ่งเปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกันอย่างนักธุรกิจหนุ่มวิลชวิณ เจียรวนนท์แบบชัดๆชนิดที่ไม่ต้องแอบซูมให้เหนื่อยสักที และล่าสุดเบลล่าก็จัดให้ค่ะอัพคลิปจุดระเบิดเปิดตัวให้ได้ชมกันแบบชัดๆไปเลยค่ะ ซึ่งงานเนี้ยบอกได้เลยค่ะว่าถูกอกถูกใจแฟนคลับมากเวอร์เลยล่ะค่ะ แห่กันเข้ามาคอมเมนต์ชมกันสนั่น เหมาะสมคู่ควรกิ่งทองใบหยกมากๆเลยล่ะค่ะคู่นี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ